คิดถึงนะพี่แนนเนาะคิดถึงเมื่อก่อนที่เราไลฟ์สดจับทีมกันแปดเก้าคนนะสนุกสนุกเนาะ ไลฟ์กันแล้วก็ผัดกันไปชมให้กันไปไปม่วนกุ๊บทีบกันไปนะหาแต่เรื่องหยอกหาแต่เรื่องหัวกันไป น้องน้องบ่าวเนาะ เนี่ยมดหามไข่เนี่ยเออผมว่าน่าจะไม่นานแล้วแหละ ฝนน่าจะใกล้จะตกแล้วแหละมดหามไข่กันเพียบเลย เนี่ย เขามีมดหามไข่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวเล็กๆเขาหามไข่เข้ามา ผมว่าไม่นานละ น่าจะฝนใกล้จะตกแล้วแหละนะ ธรรมชาติ พ่อแม่ก็บอกว่าถ้ามดหามไข่นี่ไม่นานดอกแล้วฝนก็ตกนะ นี่นี่นี่ โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ฝนจะตกแล้วมดหามไข่แล้ว แต่พี่แนนโดนถือพี่สุรชัยสวัสดีครับ ก็ว่าไปนั่น เอามาฟังเสียงนี่นกกางเขนตอนนี้เขาจะ เขาจะคุ้นกับผมมากนะเวลาที่ผมเห็นผมไลฟ์ก็จะบินไปบินมาโชว์ นกกางเขนนะจับที่สายไฟ เขาจะมาโชว์ตัวนะครับรูปหล่อ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปแว้น บินบินพาไปแบ่งที่ได้ ไทยเลี้ยงเป็ดสวัสดีครับจากพี่ทรงวาดครับ ทำไม ทำไมโดนเที่ยว <laughs> คุณเป๊สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย น้องน้องบ่าว มีการอยากแซวเขาอีก <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เฮ้ยเงือดไหล <laughs> คุณทรงพลสวัสดีครับนะครับผมจากบ่าวเพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลองขยับมาใกล้ๆ สาย power bank ผมจะถึงไหม แฟบ ขอโทษนะครับ อาจจะลายหูตาไปนิดนึง ผมจะดูก่อนว่าสาย power bank ผมจะถึงไหมเนาะ สายชาร์จผม ชืบถึงไหมเนาะ ชาร์จรอก่อนน้องลินเขาจะแต่งตัวเสร็จ แฟบ มันจะได้ไหม ได้อยู่มั้งได้อยู่